สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ ห้าเจ็ดห้า แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์อรฤทธิ์ มุสิกวงศ์นะครับ โอเค ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ เซฮายกันหน่อยนะฮะ หลังจากดูละครจบแล้วนะวัน ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่ทุ่มครึ่งนะ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ อุ้มรักเกมลวงจบแล้ว <laughs> วันนี้นะฮะ แล้วมีอะไรอีกนะ แอบรักคุณสามีนะครับ ก็น่าจะจบพอดีนะฮะ พอดี ผู้หญิงท้องใช่ไหมฮะ สามีแพ้ท้องแทนนะฮะ <laughs> ก็ ก็ต้องรู้เรื่องของละครบ้างนะ เป็นเรื่องปกตินะครับผม โอเค คุณกุณนิพาบอกว่าวันนี้ภาพและเสียงชัดนะครับ ถ้างั้นหมอขออนุญาตเริ่มเลยนะ เอ๊ะ เราต้องเข้ามาใกล้อีกหน่อยไหม โอเค นะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ วันนี้เป็นการบ้านนะ การบ้านของเมื่อวานนี้นะฮะ ที่มีคนถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดนะครับ ไอ้ทาง ไลน์ โอ เอ เนาะ ว่าแบบคุณหมอคะลูกสาวมีประจำเดือนตอนอายุ สิบ ขวบแบบผิดปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งหมอก็ไปทำการบ้านเนาะ เพราะว่าไม่ได้ตรวจเด็กที่ ที่เป็นสาววัยมานานแล้วนะครับ นานมาก ห้า ปีแล้วอะครับ อืม ตอนที่เทรนเนี่ยก็ต้องไปอยู่ไปดูกลุ่มเด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับ ที่โตเป็นสาวเร็วเนี่ยนะครับ แต่ว่าอยู่เป็นช่วงสั้นๆ เป็นหลักเดือนนะครับ ก็ลืมจริงๆ บอกเลยลืมนะฮะ แต่ก็ขอบคุณมากนะฮะที่ถามเข้ามาก็ได้มาทบทวนกันว่าตอนนี้ตัวเลขปัจจุบันเอาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก่อนปกติ อ่ะ ปกติเลยนะครับ คำว่า precocious puberty นะ precocious puberty เนี่ย ก็คือการเข้าสู่วัยหนุ่มสาวก่อนวัยอันควรเนี่ยนะครับนะ เอาที่เท่าไหร่ เด็กผู้หญิงนะ ก็เอา แปด ปีนะ เด็กผู้ชายเอา เก้า ปีนะครับ เด็กผู้หญิงเอา แปด ปี อันนี้ไงนะ เด็กผู้หญิงเอา แปด ปี เด็กผู้ชายเอา เก้า ปี แต่คำว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ดูประจำเดือนอย่างเดียวนะฮะ เขาดูหมดเลยนะครับ ต้องบอกงี้ก่อน ปกติแล้วเนี่ย ผู้หญิงนะ เด็กผู้หญิงจะเข้าสู่วัยเป็นสาวเนี่ย เราจะใช้สูตรการท่องนะ บี แพม นะ B P A M B P A M B ตัวแรกคืออะไร คือตัวแรกคือ breast นะครับ ก็คือเต้านมเนี่ย เขาจะเริ่มเจริญเติบโตขึ้นก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ P คือ pubic hair นะครับ ก็คือขนที่บริเวณหัวเหน่านั่นเองนะครับ A คืออะไร A คือ อ่า axillary growth นะครับ ก็คือตัวสูงเร็วนะ ตัวสูงเร็วนะครับ M ก็คือ menstruation ก็คือประจำเดือนนะ ครับ บี แพม นะครับ อันนี้คือ คือลำดับการเข้าสู่การเป็นสาวนะครับ ลำดับเข้าสู่การเป็นสาว ซึ่ง พวกนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มมีเต้านมนะครับ จนถึงมีประจำเดือนเนี่ยปกติแล้วนะ จะกินเวลาประมาณสัก สองถึงสองจุดห้า ปีนะครับ สองถึงสองจุดห้า ปี ย้อนกลับมาเมื่อกี้นี้นะครับ เราบอกว่า ถ้าเริ่มเป็นสาวก่อน แปด ขวบ ถือว่าผิดปกติ นะครับ ถ้ารวมอันนี้นะ แปด ขวบเริ่มมีเต้านมใช่ไหม สิบ ขวบ เริ่มมีประจำเดือน มันคาบเส้นพอดีนะครับ อยู่ในภาวะที่คาบเส้นพอดีว่าแบบ อาจจะผิดปกติก็ได้นะครับ อาจจะผิดปกติก็ได้ ถามเพราะนั้นถามหมอว่าคุณจะทำยังไง เอาตอบคุณแม่เลยนะ ควรจะทำไง ควรจะพามาหาหมอนะครับ ควรจะมาหาหมอ หาความผิดปกติก่อนนะครับ ทำไมเราต้องตรวจด้วยนะครับ เหตุผลหลักๆนะครับ เหตุผลหลักๆคือหนึ่ง เราอยากให้น้องตัวสูงนะครับ เราอยากให้น้องตัวสูง เพราะอย่างนี้ ถ้าผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนนะครับ อีกสองปีเนี่ยจะไม่สูงแล้ว แปลว่าถ้ามีประจำเดือนเร็ว ตัวก็จะเตี้ยหน่อย ใช่ไหม ตัวก็จะเตี้ย ดังนั้นเราอยากจะยืดช่วงเนี้ยนะครับ ให้เขาตัวโตตัวสูงกว่านี้ไปอีกสักหน่อย พอมีประจำเดือนปุ๊บ จะได้ จะได้ถึง ความสูงที่เราอยากให้สูงแล้ว เพราะว่าถ้าสมมุติว่าโห สิบขวบเมนมา อายุ สิบสอง ก็หยุดสูงแล้วอะนะครับ เด็กก็จะตัวเล็กนะ อันนี้คือเป้าหมายที่หนึ่งนะครับ ให้เด็กตัวสูง เป้าหมายที่สองนะครับ ก็เพื่อว่า อ่า เขาเรียกว่า psychosocial stress นะครับ ก็คือความเครียดด้านสังคมนั่นเอง คือเพื่อนๆยังเป็นเด็กอยู่เลยอะนึกออกไหม เล่นกับเพื่อนนี่ยังเป็นเด็กๆ กระโดดยงกระโดดยางเลย ตัวเองเป็นสาวแล้วนะครับนะ ก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะ เด็กๆเขาจะมีความเครียด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ สองเหตุผลใหญ่ๆนะครับ สองเหตุผลใหญ่ๆว่า ว่าทำไมเราถึง ไม่อยากให้เด็กเป็นโต เอ่อ เด็กเข้าสู่วัยสาวเร็วนักนะครับ เมื่อกี้แปดปีนะครับ แต่ต้องบอกงี้ แต่ ปัจจัยที่จะทำให้เขาเข้าสู่เป็นสาวเร็วหรือเป็นสาวช้า แต่ละคนก็แตกต่างกันอีกนะครับ เช่นเรื่องของเชื้อชาตินะครับ น้ำหนัก น้ำหนักน้องนี่มีความสำคัญมากนะ ความอ้วนความผอมเนี่ยนะครับ อันนี้มีความสำคัญ เอ่อ เมื่อกี้เชื้อชาติเนาะ ที่อยู่ภูมิประเทศอย่างเงี้ยครับ มันทุกอย่างมีปัจจัยหมด เพราะฉะนั้น ของประเทศไทยเท่าที่หมอทราบ เท่าที่หมอทราบเนี่ย ก็เอาตัวเลขเหมือนฝรั่งนะฮะ เท่าที่อ่านมานะครับ เอ่อ อาจจะต้องไปค้นตำราภาษาไทยเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ดูของคุณหมอเด็กนะครับ ว่าเอาเลขที่เลขแปดเหมือนกันไหมนะครับ เด็กผู้หญิงเอาแปดขวบ เด็กผู้ชายเอาเก้าขวบนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ ส่วนวิธีรักษายังไงเนี่ย มีวิธีการรักษาหลายแบบขึ้นอยู่กับสาเหตุ เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้ โตเป็นเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับเมื่อกี้เป็นปัจจัยใช่ไหมเมื่อกี้เป็นปัจจัยแต่ว่าสาเหตุอาจจะมีสาเหตุอื่นด้วยเช่น มีโรคของต่อมใต้สมองนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง นะครับหรือสองเป็นโรคที่เกิดจากได้รับฮอร์โมนมาจากอวัยวะอื่นๆนะครับเช่นต่อมหมวกไตเป็นต้นนะครับหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรเลยสามอันนะฮะสามอันนะอันนึงเป็น central อีกอัน peripheral อีกอันที่สามก็คือเป็น เป็นเกี่ยวกับหาเหตุไม่เจออ่ะโอเคใช้คำนี้ละหาเหตุไม่เจอละกันนะครับผมก็ต้องไปหาแล้วก็รักษาตามเหตุนั้นๆนะครับอืม โอเคก็คิดว่าหมอตอบการบ้านนะตอบการบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคโอ้ใช้เวลาไม่นานนะเจ็ดนาทีเท่านั้นเองเนาะ โอ้การแพทย์แปดสิบนาทีนานไปนะฮะ นะครับ คุณยานิสาสวัสดีครับคุณโฟวิลสวัสดีครับคุณ มายุมิ สวัสดีครับคุณลินดาคุณเจนนะครับคุณแคนดี้สวัสดีนะครับผมคุณแนนสวัสดีครับ คุณสิรินาถนะครับเมนไม่มาปีหนึ่งนะฮะอายุสามสิบหกมาหาหมอเลยนะฮะ มาหาหมอเลยนะครับอืม อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ นะครับ คุณปุกปุยสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณกุลนิพา นะครับลูกสาว ขวบเร็วมีป้องกันเป็นสาวเร็วไหมก็คงต้องหาสาเหตุอะนะคงคงต้องหาสาเหตุนะครับผมโอเค ถ้ายืดเวลาช่วง เป็นสาวให้นานเกินภาวะปกติจะมีผลต่อความสูงไหมโหอันนี้หมอตอบไม่ได้จริงอ่ะอาจจะต้องถาม คุณหมอเด็กนะครับเนาะถามคุณหมอเด็กไว้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับโหตา อะไรอ่ะ สี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วก็ยังอยู่ กันอยู่เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับฝากกด subscribe นะครับเอ่อ YouTube นะแล้วก็ฝากติดตามนะครับเว็บไซต์ Instagram Twitter พยายาม เต็มที่นะครับที่จะที่จะให้ความรู้นะครับแต่ว่าบางทีก็ ถ้าติดผ่าตรงผ่าตัดติดยุ่งทั้งวันก็จะไม่ค่อยได้โพสอะไรนะถ้าใครสังเกตได้กลางวันหมอก็จะแบบอยู่ดีก็หายไปเลยนะครับโผล่มาทีเยอะๆอาจจะเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆดึกๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะกลางวันไม่ค่อยว่างเนาะ นะครับโอเคแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ